ค่ะกระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับรถกระบะยอดพันอึดนะคะ Isuzu ค่ะ คันนี้เป็นรถ Isuzu ปี เก้าห้า นะคะทุกท่าน เครื่องเดิม สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ มังกรทองรถกระบะเรดนะคะ ด้านหลังกระบะเป็นเลดนะคะ ตามนี้เลยค่ะ พวงมาลัย power นะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษีพรบปี หกหก เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ขับขี่สบายค่ะ อึดถึกทนนะคะ รุ่นนี้ ราคาคันนี้นะคะ เก้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ แม็กทั้งสี่ล้อนะคะ สีสันตามกาลเวลาค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนนะคะ รถปี เก้าห้า ค่ะ รถอยู่ในตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เก้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ตามสภาพตามราคานะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ พอแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น และไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ